หลายคนมีความฝันว่าอยากไปมาลดีฟอยากไปนอนบนบ้านที่มันอยู่กลางน้ำกลางทะเล หรือบางคนบอกว่านั้นไปมาลดีฟไม่ได้ขอไปนอนบ้านที่มันอยู่บนน้ำนะอยู่บนแพ นะครับ หรือไม่ก็ปลูกอยู่บนน้ำมีความรู้สึกว่ามันสุนทรีมาก หรืออยากจะสร้างบ้านกลางน้ำสร้างได้ไหมครับ แล้วถ้าจะสร้างมันอยู่บนอะไรได้บ้าง ต้องระวังอะไรบ้าง ต้องดูอะไรบ้างอ่ะคลิปนี้เราไปดูกัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นลุงช่างแบ่งบ้านที่ตั้งอยู่บนน้ำเป็น2แบบตามโครงสร้าง ลักษณะของมัน คือแบบแรกคืออยู่บนน้ำก็จริง แต่ว่ารากฐานทั้งหมดเสียบลงไปในดิน เหมือนบ้านปกติที่ ยกสูงขึ้นมาเหนือน้ำอันนี้คือมีเสา มีเข็ม มีฐานรากอะไรแบบปกติเลย อีกแบบหนึ่งครับเป็นแบบไม่ต้องมาตั้งเสา ไม่ต้องมีอะไรนะ ไม่ต้องมีฐานราก น้ำจะลึกกี่ร้อยเมตรก็ได้ ก็คือเป็นบ้านลอยน้ำก็คืออยู่บนแพอยู่บนทุ่นนั่นเองนะครับ ก็แบ่งเป็น2แบบ เอาแบบแรกก่อน แบบที่บ้านเสียบลงไปในดิน เพียงแต่อาจจะไปอยู่กลางบ่อ ทีนี้มันก็มี2วิธีนะบางคนถามว่าเฮ้ยมันสร้างได้ไงลุงช่างเราจะสร้างไงอย่างนี้ลุงช่างก็จะถามกลับไปว่าเฮ้ยตอนคุณจะสร้างเนี่ยตอนที่จะสร้างบ้านเนี่ยบ่อคุณมีน้ำหรือยังถ้าคุณเป็นบ้านใหม่บ่อใหม่แปลนที่จะขุดใหม่เฮ้ยก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นอย่าเพิ่งเอาน้ำเข้าบ่อขุดลงไปอยากขุดลงไป อย่าเพิ่งเอาน้ำเข้าบ่อเสร็จแล้วเป็นบ่อแห้งถูกไหมครับ ลงไปตอกเข็มลงไปขุดลงไปทำฐานรากจมลงไปอีกใต้ก้นบ่อนะครับให้มันฝังลงไปแล้วแต่การออกแบบแล้วก็ต่อเสาขึ้นมาตั้งเสาขึ้นมาอยากให้มันลอยให้บ้านนี้อยู่ระดับไหนก็ต่อเสาขึ้นมาทำให้เรียบร้อยมันทำบนที่แห้งเหมือนปกติเลยเพียงแต่บ้านคุณเหมือนบ้านใต้ถุนสูงสูงเท่าไหร่ก็ตามแต่ระดับบ่อคุณที่คุณเซตไว้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโดยวิธีนี้การก่อสร้างจะปกติมากไม่มีอะไรพิเศษเซตระดับให้ดีสร้างเสร็จนะครับหรืออย่างน้อยพื้นคานชั้นล่างแล้วเสร็จขึ้นไปทำงานบนพื้นคานนี้ได้สามารถเอาน้ำเข้าบ่อได้แค่นี้บ้านคุณก็ลอยอยู่บนน้ำแล้วส่วนอันที่สองลุงช่างครับบ่อผมมันมีน้ำแล้วมันบ่อนานแล้วครับแต่ผมก็อยากทำบ้านในน้ำอยากทำจริงๆครับทำยังไงทำได้ครับแต่อันนี้ต้องตอกเข็มแล้วล่ะลงไปทำฐานแผ่ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ลุงช่างก็บอกแนะนำตอกเข็มครับแล้วก็จะถามต่อว่าแล้วตอกยังไงครับมันอยู่ในน้ำได้ครับเคยสังเกตไหมครับที่เขาทำสะพานเวลาไปต่างจังหวัดเห็นเขาทำสะพานไหมครับที่เขาทำตอกเสาเข็มเขาทำไงครับเขาใช้นั่งร้านไม้ยูคาครับทำเป็นนั่งร้านแล้วก็ปั้นจั่นลงไปเดินบนนั้นแหละครับแล้วก็ตอกเข็มเสร็จแล้วก็เอานั่งร้านนี่แหละ รองรับไม้แบบทำคานทำอะไรให้เรียบร้อยหรือจะเอาคานเหล็กมาวางนะครับทำ footing เอาคานเหล็กมาวางเอาคานคอนกรีตสำเร็จรูปมาวางทำไงก็ได้วางให้ได้พื้นชั้นแรกก่อนเสร็จแล้วก็รื้อนั่งร้านออกหรือถ้าน้ำมันลึกมากหรือเป็นชายน้ำอะไรต่างๆที่น้ำมันลึกมากก็สามารถใช้โป๊ะปั้นจันโป๊ะได้หรือเอาแบ็คโฮกดเข็มก็ได้ถ้าเป็นเข็มไม่ยาวมากหรือไม่ก็เป็นปั้นจันเลยก็มีลอยอยู่บนโป๊ะนะครับพูดง่ายๆถ้าคุณต่อเข็มได้นะครับต่อเข็มได้คุณสามารถจะเข้าแบบได้ที่จะทำแคปหัวเข็มเนี่ยมันรัดจากตัวเข็มแล้วรับสมมุติเข็มลุงช่างแบบนี้สามารถจะทำแบบรัดอย่างนี้นะครับแล้วก็หล่อเขาเรียกหล่อแคปบนหัวเข็มได้แล้วส่วนใหญ่เราก็จะไม่มานั่งเข้าแบบหล่อคานหรอกครับเราก็จะเอาคานเหล็กบ้างเอาคานคอนกรีตสำเร็จหล่อให้เรียบร้อยแล้วค่อยยกมาวางเอาเครนยกมาวางพอคุณได้คานคุณก็วางพื้นพอได้พื้นคานเสร็จทีนี้สบายแล้วที่เหลือคุณก็เพียงแต่ทำงานบนพื้นคานที่คุณทำแล้วเสร็จนะครับไปยันหลังคาง่ายอันนี้ไม่มีอะไรก็เป็น2วิธีสำหรับบ้านแบบแรกที่ฝังรากลงไปในพื้นดินแบบที่2ครับก็คือแบบบ้านอยู่บนแพ บ้านอยู่บนทุ่นนะครับอันนี้ก็คือไม่มีฐานรากตัดทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นลงตามระดับน้ำจะนิ่งไม่นิ่งอยู่ที่ถ่วงน้ำหนักอยู่ที่ขนาดของแพโดนคลื่นก็ต้องโยกต้องไหวบ้างอ่ะแบบนี้ก็ง่ายๆครับ ส่วนข้างบนเหนือแพส่วนใหญ่ก็คงไม่เอาคอนกรีตแล้วครับบ้านแบบนี้เราก็จะใช้เป็นโครงเหล็กใช้วัสดุเป็นแบบกลุ่มเดียวกับบ้านน็อกดาวน์นะครับจะเป็นไม้เทียมเป็นอะไรก็ว่ากันไปก็ จะใช้วัสดุที่ไม่หนักใช้เหล็กไม้เทียมวัสดุเทียมยิปซัมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับส่วนตัวหลักสำคัญจริงๆคือตัวแพหรือทุ่นอันนี้ก็ทำมาจากกลุ่ม PVC ก็ได้นะครับโป๊ะ PVC ก็ได้หรือทุ่นเหล็กส่วนใหญ่ถ้ามาตรฐานจะนิยมทำทุ่นเหล็กขึ้นมาเลยก็ประกอบขึ้นมาเป็นฐานแล้วกันเสร็จแล้วก็เอาบ้านมาตั้งหรือคุณทำทุ่นเหล็กแล้วสั่งบ้านน็อกดาวน์มาวางข้างบนเลยก็ได้เหมือนกันตัวนี้มันมีกฎเกณฑ์อยู่นิดนึงถ้าคุณทำแบบนี้ในที่ของคุณในบ่อของคุณในบ่อส่วนตัวของคุณไม่มีกฎเกณฑ์อะไรครับแพคุณจะกว้างใหญ่แค่ไหนก็เรื่องของคุณคุณต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากจะไปลอยแพนี้จะไปขออนุญาตกรมเจ้าท่านะครับว่าจะไปลอยริมแม่น้ำอย่างเช่นที่พวกที่เขาทำโรงแรมคือเขาไปขอให้ถูกต้องอันนี้พูดถึงขอถูกต้องนะครับว่าไปขอลอยแบบนั้นนะครับจะทำงานเหมือนเช่าอ่ะเหมือนเช่านะครับแต่ต้องขออนุญาตเงี้ยเขามีกฎเกณฑ์นะครับไม่ใช่อยากทำขนาดเท่าไหร่ก็ได้เขาจะมีกฎเกณฑ์กำหนดขนาดของแพไว้นะครับสำหรับกรมเจ้าท่าเขาว่าไงบ้างเขาว่าอย่างนี้ครับสำหรับในลำคลองแม่น้ำนะครับแพจะต้องกว้างไม่เกิน12เมตรยาวไม่เกิน24เมตรและต้องกว้างไม่เกิน1ใน5ของความกว้างแม่น้ำส่วนสำหรับอ่างเก็บน้ำหรือทะเลสาบต้องกว้างไม่เกิน16เมตรยาวไม่เกิน35เมตรโดยโลหะที่ทำทุ่นนะครับต้องได้มาตรฐาน ISO และ1ทุ่นนะครับต้องแบ่งห้องภายในอย่างน้อย3ห้องเผื่อรั่วจะได้รั่วแค่บางห้องนะครับยังเหลือ ห้องที่เป็นอากาศที่ช่วยพยุงไว้ได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า ถัง PE หรือถังเหล็กต้องมีความกว้างไม่เกิน 8 เมตร ยาวไม่เกิน 10 เมตร และสิ่งก่อสร้างต้องมีชั้นเดียวสูงไม่เกิน 8 เมตรอ่ะส่วนในกรณีที่เราทำทุ่นเหล็กไปแล้ว หรือทำแพไปแล้ว แล้วเกิดมีปัญหาเรื่องทุ่นรั่วนะครับหรือเกิดจากสนิมหรือเกิดอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันไม่สามารถจะยกแพขึ้นมาซ่อมได้อะไรได้เนี่ยฉุกเฉินเนี่ยใช้ PU โฟมฉีดเข้าไปแทนอากาศได้นะครับมันก็จะเป็นตัวที่กันไม่ให้น้ำเข้าไป แต่ตัวมันเองก็ยังมีรูพรุนของอากาศมากเพียงพอที่จะพยุงน้ำหนักไว้ได้นะครับโอเคครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ